ทุกคนค่ะวันนี้เราจะมาบอกหนึ่งเคล็ดลับในการที่จะค้นเลขโฉนดนะคะ เพราะเราจะสังเกตว่าบางครั้งค่ะ เวลาที่เราเห็นโพสต์ประกาศขายที่ดินหรือบ้านก็แล้วแต่นะคะ เวลาที่เขาโชว์หน้าโฉนดนะคะ โดยส่วนใหญ่เขาจะไม่โชว์เลขโฉนดเลย มีเหตุผลหลาย ๆ ประการที่เขาจะไม่โชว์กันนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวิธีที่จะแกะเลขโฉนดอีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำได้ง่ายนี่คืออะไร วันนี้เราลองมาดูกันนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้คือหน้าโฉนดที่เราให้ทุกคนได้เป็นตัวอย่างนะคะ สังเกตได้เลยค่ะว่าด้านบนตรงนี้ค่ะ จะเขียนว่าเลขโฉนดถูกไหมคะ แต่คราวนี้ตัวเลขโฉนดนะคะ ตรงด้านล่างจะมีคำว่าเล่มที่กับเลขที่ ถ้าใครสังเกตนะคะ จะเห็นว่าเล่มกับเลขอะค่ะ มันจะไปตรงกับเลขโฉนดด้านบน เพียงแต่มันจะขยับหนึ่งตัวเลขนะคะ ยกตัวอย่างอันนี้นะคะ เลขโฉนดคือ 68528 เลขเล่มก็คือ 686 ส่วนเลขหน้าคือ 68 นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะดูเลขโฉนดนะคะ ถ้าเกิดมีนายหน้าท่านไหนเขาเบลอตัวเลขเอาไว้ วิธีง่ายๆในการที่จะดูเลขโฉนดนะคะ ง่ายมากเลย สังเกตไหมคะว่าเวลาที่เราเห็นโฉนดนะคะ ตัวเลขโฉนดจะอยู่บนขวาสุดเลย แล้วหลังถัดมาก็จะเป็นเล่มกับหน้านะคะ วิธีที่เราจะสามารถเชื่อมโยงไปยังเลขโฉนดได้ก็แค่เอาลดตัวเลขเล่มลงไป1หลักเท่านั้นเองค่ะ ลบ1ลงไปค่ะ แล้วก็เอาตัวที่หลังจากลบไปแล้วเนี่ยค่ะ ไปต่อกัน มันก็จะเป็นเลขโฉนดนะคะ เห็นไหมคะ ข้างบน 68568 ข้างล่าง 68668 เราก็แค่ลดจำนวนนี้ลงไปอีกหนึ่งเราก็จะได้ 68568 ก็จะเป็นเลขโฉนดแล้ว จากนี้นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเจอโพสต์อะไรก็แล้วแต่ที่เขาปิดเลขโฉนดเอาไว้ ไม่ต้องไปกังวลค่ะ เอาตัวนี้จัดการได้เลยนะคะ แล้วก็ไปค้นหาตำแหน่งแปลงที่ดินได้เลยนะคะ